สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ ทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศ เหมือนเดิมค่ะ เจอกันกับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทางหุ้นนะคะ หุ้นไทยรวมไปถึงนิเคอิ จีนฮั่งเส็งไต้หวันแล้วก็เกาหลีนะคะ งวดประจำวันพุธที่ 9 มิถุนายน แต่ว่าเรามาดูย้อนหลังก่อนเนาะของวันอังคารที่ 8 นะคะ ที่ผ่านมาว่าผลออกอะไรบ้างสำหรับไทยนะคะ ไทยเช้าเปิด 82667 นะคะ อันนี้ไม่มาเนาะพี่น้องให้เด่น 1 กับเด่น 9 นะคะสำหรับไทยเช้า ไทยเที่ยง 11445 อันนี้มา 14 นะคะ นี่เข้าตัวเจาะด้วยนะ และถ้าใครที่รูดนะคะ ก็ 14 ไทยบ่าย 20455 นะคะ 20455 อันนี้ไม่มานะคะ ไทยเย็น 28829อันนี้มา 2992 นะคะสำหรับไทยเย็นมาหุ้นไทยมาเฉพาะรอบปิดเนาะเปิดไม่มานะคะ 14 กับ 29 นิเคอิเช้า 75866 อันนี้นิเคอิไม่มานะคะ นิเคอิบ่าย 35668 อันนี้ก็ไม่มานะคะสำหรับนิเคอิไม่มาทั้งเช้าทั้งบ่ายเลย จีนเช้า 26892อ้าว92 มาอีกรอบนะคะสำหรับ 92 หรือใครที่รูดนะคะสำหรับจีนบ่าย 69862มา 98 นะคะสำหรับจีนบ่ายนี่ค่ะ ห้างเช้า 55078 อันนี้ไม่มานะคะสำหรับห้างบ่าย 13890 มา 90 นะคะ รูด 9 เนาะใครที่รูดใครที่รูดใครที่วิ่งนะคะใครที่ชอบวิ่งก็ถ้าวิ่งนี่จะได้ทั้ง1เนาะ1บนแล้วก็9ล่างด้วยนะคะสำหรับไต้หวัน 62170 มา 21 นะคะนี่ค่ะ 21 621 นะสำหรับเกาหลี 19612อันนี้มาบนมาล่างเลยนะคะ 9612 มาอีกรอบนะแล้วก็96 นี่พี่น้องจับข้ามให้เนาะ97 แล้วก็ 98 รูดนี่ก็จะได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะรูด2หลักได้บนได้ล่างถ้าวิ่งนี่เยอะเลยเนาะถ้าวิ่งนี่ก็ได้ทั้งบนวิ่งบน1ได้บน1ได้9ด้วยได้1ล่างนะคะถ้าวิ่งเนาะได้3เด้งนะคะถ้าวิ่งถ้ารูดนะ สำหรับเมื่อวานเนาะกี่เด้งเอ่ย1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ8เด้งนะสำหรับเมื่อวานได้เมื่อวานนี้มา8เด้งนะคะ ถือว่าไม่เลวเนาะวันอังคารเนาะวันอังคาร ยกเว้นนิเคอิที่ไม่มานะคะยกเว้นนิเคอินอกนั้นมาหมดเลย นะโดยเฉพาะเกาหลีปังเลยนะคะเด้งบนเด้งล่างจีนนี่มาทั้งเช้าทั้งบ่ายนะคะ ทีนี้เราก็มาลุ้นกันต่อเนาะของวัน พุธที่9มิถุนายนนะคะ สำหรับวันพุธที่9นะคะพี่น้องให้เน้นรูด เน้นรูดนะคะ7แล้วก็4ค่ะ จับคู่นะคะ70 71 75 76แล้วก็78นะคะ สำหรับ4ก็จะมี41 42 43 47แล้วก็48นะคะ สำหรับ นี่ค่ะ เด่น7กับเด่น4นะคะ7กับ4นะใครที่ชอบวิ่งชอบรูดนะคะจัดไปได้เลย วิ่งด้วยรูดด้วยนะคะปังๆนะคะเฮงๆก็จะมี70 71 75 76 78 41 42 43 47แล้วก็48นะคะสำหรับหุ้นเราก็มาลุ้นกันขอให้เป๊ะขอให้ปังนะคะวันพุธ ขอให้10เด้งนะจันทร์อังคารก็8เด้ง นะคะวันจันทร์7เด้งมั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะแล้วก็วันอังคาร ก็8เด้งใช่ไหมคะวันนี้ก็ของวันพุธนี่ก็ขอเป็น10เด้งเลยนะคะขอให้เด้งบนเด้งล่างด้วยเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้องก็ขอฝากไว้แค่นี้นะขอทุกคนเฮงๆปังๆมีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรงและเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ